สวัสดีค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จนะคะ วันนี้มากับ Presentation สวยๆ ค่ะ ใครเห็นว่าสวยแชร์ให้มนนิดนึงนะคะ มนก็ชอบนะเนี่ย Presentation คือแบบว่าอย่างสวยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มนอ่ะจะมาให้ทุกคนทำความรู้จักกับแบรนด์ปนันชิตาเพิ่มขึ้นดีไหมคะ มาอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ไลค์แชร์เม้นเป็นกำลังใจให้กับโค้ชมนด้วยนะคะอ่าสำหรับสไลด์แรกของเรานะคะ คือดูดีมีฐานะมากๆนะคะสำหรับสไลด์นี้ มาทำความรู้จักกับเราให้มากขึ้นกันค่ะอ่าบริษัทปนันชิตานะคะ เป็นบริษัทขายสินค้าแบบระบบตัวแทนนะคะ ซึ่งจะมีบริษัทปนันชิตาหนึ่งหกแปดนะคะ เป็นบริษัทลูกอ่ะบริษัทปนันชิตาเป็นบริษัทแม่ บริษัทปนันชิตาหนึ่งหกแปดเป็นบริษัทลูกที่รับสินค้านะคะ จากบริษัทแม่เป็นผู้แทนจำหน่ายแบบถูกต้องนะคะ บริษัทแม่จะไม่ได้ขายสินค้านะคะ ไม่ได้ขายสินค้าหรือขายแข่งกับตัวแทนใดๆเลย บริษัทหนึ่งหกแปดจะเป็นผู้รับสินค้าจากบริษัทปนันชิตานะคะ มาขายต่อให้กับตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ค่ะโอเคนะคะ บริษัทปนันชิตานะคะ ต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้นี่เลยค่ะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทปนันชิตาค่ะ โดยคุณปนันชิตาอัครทรัพย์ธาดาดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยและความงามอ่าปัจจุบันมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า สองหมื่น คนนะคะ ยอดขายรวมปีที่แล้วนะคะ ห้าร้อย ล้านนะคะ ต่อปีเลยค่ะ และดิฉันเองค่ะ ปนันชิตา หนึ่งหกแปด เป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายที่รับสินค้านะคะ เป็นบริษัทกระจายสินค้าให้กับตัวแทนจำหน่ายในแบรนด์ปนันชิตาค่ะ ดำเนินการโดยดิฉันเอง คุณนิชานากิตติธนวัฒน์ค่ะ โค้ชมนค่ะ เป็นโค้ชประจำแบรนด์ของบริษัทปนันชิตาค่ะ ปัจจุบันมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า ห้าพัน คนนะคะ และก็ยอดขายรวมปีที่แล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านต่อปีค่ะวิสัยทัศน์ของบริษัทปนันชิตานะคะ ก็คือมุ่งเน้นพัฒนาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคได้ใช้ของดีนะคะ ซึ่งสินค้าเนี่ยนะคะก็จะมีแบบหลายรายการเลยนะคะ ตัว Company Profile นะคะ ก็จะมีสินค้าหลายๆชนิด ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโกโก้ เครื่องดื่มลดความอ้วนนะคะ ตัวมาเจนต้าเพอร์พีชเอชชัวนะคะ ก็จะเป็นพวกสินค้าเพื่อความสวยและความงามทุกรายการเลยค่ะ นอกจากสินค้าที่นำเข้าร่างกายแล้วเรายังมีนะคะ ตัวสกินแคร์ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cosmetic แป้งกันแดด ลิปสติกนะคะ ตัวเซรั่มหรือว่าตัวรองพื้นทุกๆตัวคือบอกว่าคุณภาพคับแก้วค่ะ ใช้แล้วลูกค้าติดใจทุกคนเลยค่ะ อ่ะนะคะสินค้าก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มอาหารเสริมแล้วก็กลุ่มสกินแคร์ cosmetic นะคะ สินค้าที่จะวางจำหน่ายในปี หกห้า และ หกหก นี่คือเป็น plan ของบริษัทไว้นะคะก็คือจะมีเพอร์พีเจลลี่นะคะมียาสีฟันอ่ามีเจลลี่คอลลาเจนมีเจลลี่โปรตีนสแรนด้า brown sugar สแรนด้าชาเขียวมัทฉะนะคะแล้วก็สแรนด้ารสนมเย็นซึ่งสินค้าทุกตัวนะคะใกล้จะออกมาให้ทุกๆคนได้ลิ้มลองแล้วนะคะรอติดตามกันเลยว่าจะปังขนาดไหนอ่ะตอนที่เปิดตัวแบรนด์นะคะเปิดแบบหรูหราหมาเห่ามากๆที่สยามพารากอนค่ะก็คือโอ้โหตอนนั้นจัดคือแบบ ใหญ่มากแล้วก็คนมาร่วมงานแบบเยอะมากนะคะคือปังจริงๆนะคะก็ดำเนินงานโดยคุณ pananchita อัครทรัพย์ธาดาค่ะอันนี้เป็นรับสินค้าเพอร์โซนะคะก็จะมีงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไม่ธรรมดานะจ๊ะเพราะว่าพี่ตูนบอดี้สแลมเลยค่ะเพราะพี่ตูนบอดี้สแลมมาเป็น นักร้องในวันนั้นนะคะโอ้โหฟูฟูเต็มวงมากเลยค่ะวันนั้นเล่นเต็มวงสนุกสนานมากนะคะ แล้วก็มีการรับมาเจนต้าซึ่งสำหรับมาเจนต้านะคะนี่จะต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่าง พี่ธัญญาธัญเรศเองตระกูลนะคะพี่เป๊กสัญชัยนะคะที่เข้ามาร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ทำให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อลังการและก็ยอดขายสูงมากๆในปีหกสามค่ะ นะคะแล้วก็จะมีสแรนด้าดิ้งตามมาสแรนด้าชาไทยตามมา แล้วก็มีคัมพีคอฟฟี่นะคะวันรับสินค้าคัมพีคอฟฟี่คือของเยอะมากอลังการมากๆเลยนะคะก็ต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้คือกลายเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ดาราแล้วอะค่ะ ส่วนงาน train ไม่ต้องห่วงเลยค่ะจัดบ่อยมากสำหรับงาน train นะคะก็จะมีโค้ชระดับประเทศมาอันนี้เป็นดิฉันนะคะเป็นโค้ชของทีมหนึ่งหกแปดที่ train การขายให้กับตัวแทนจำหน่ายทุกๆคนนะคะใครที่เข้ามาในแบรนด์ pananchita นะคะไม่ต้องห่วงเลยมีการ training coaching กันตลอดเวลาเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จและมียอดขายสูงที่สุดค่ะ นะคะก็จะมีการ train ตลอดไม่ว่าจะเป็นการยิง ad ทำภาพนะคะหรือว่าสื่อมีเดียต่างๆทางทีมของเราก็จัดให้ตลอดเลยค่ะ นอกจากการขายที่มีประสิทธิภาพแล้วถ้าคุณทำเป้ายอดทะลุถึงนะคะไปเลยค่ะโปรแตกแจกจริงพาเที่ยวต่างประเทศค่ะที่ผ่านมาก็จะมีไปประเทศจีนนะคะมีฮ่องกงนะคะแล้วก็มีประเทศญี่ปุ่นพม่านะคะโอ้โหดูสิจำนวนคนนี่คือไปอย่างเยอะมากๆเพราะว่าตัวแทนของเราเก่งมากๆค่ะสามารถทำโปรโมชั่นได้แบบว่าคือแทบจะไปกันยกแบรนด์อยู่แล้วโปรโมชั่นทำง่ายไม่ขายฝันค่ะทุกคนมีสิทธิ์ทำได้และได้ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ อันนี้ล่าสุดนะคะก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะสำหรับตัวแทนจำหน่ายที่แบบว่าสุดแสนเก่งมากๆนะคะก็จะฟินมากก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่ได้เข้ามาในแบรนด์ pananchita มีโอกาสดีๆแบบนี้ นอกจากโปรท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วนะคะ เรายังมีโปรแจกรถยนต์ด้วยค่ะ อันนี้คือ Honda City ที่ได้รับนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นรถเบนซ์ค่ะ แล้วก็จะมีทั้งรถทั้งเงินทองและก็โทรศัพท์อีกมากมายที่ตัวแทนของเราทำได้นะคะ กิจกรรมภายในบริษัทบอกเลยว่าแน่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการอ่ามาสนุกสนานกันนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรม training กิจกรรมการทำบุญนะคะ ในที่ต่างๆ หรือการ meeting ต่างๆค่ะ ที่เราจะไปก่อให้เกิดพลังและก็ความรู้ในการเรียน แล้วก็ในการสร้างรายได้ด้วยกันนะคะอ่าสำหรับตัว Pearl Peach ที่กำลังจะออกมาใหม่นะคะ ของแบรนด์ Pananchita ของเรา ต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆ ไม่มีที่ไหนเหมือนค่ะ และก็เราก็ไม่เหมือนใคร เป็น Pearl Peach จากลูกพีชญี่ปุ่น บอกเลยว่าณตอนนี้ตลาดของเราครองอันดับหนึ่งค่ะ ยังไม่มีใครมาทำได้เหมือนเราเด็ดขาดเลยค่ะ อ่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะคะสำหรับการขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็คือผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักแล้วก็ดูแลรูปร่าง ผู้ที่มีปัญหาท้องผูกการขับถ่าย ระบบลำไส้ไม่ดี คนที่ต้องการป้องกันและลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆนะคะ ผู้ที่ชอบกินอาหารปิ้งย่างของทอดของมันเนี่ยตัวดีเลย จะต้องมีการทานเพอร์พีชเพื่อล้างมันออกนะคะ กลุ่มคนที่มีความการสะสมในตับและลำไส้ ผู้ที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์ ผู้ที่ผิวพรรณไม่สดใสหมองคล้ำมีสิว แล้วก็กลุ่มที่มีไขมันในเลือดสูงนะคะ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ แต่ว่ามีโปรโมชั่นอยู่แล้วค่ะ ห้าเก้าเก้า นะคะ ตอนนี้ อ่ะ โอเค ผังเปรียบเทียบคุณสมบัติประสิทธิภาพและราคานะคะสำหรับ Pearl Peach จะต้องบอกว่าเอ่ออ่ะมาดูทาง ดีท็อกก่อน ดีท็อกที่โรงพยาบาลนะคะคุณภาพสูงไหมสูงเหมือนกันค่ะ แต่ราคาก็สูงตามเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น Pearl Peach ของเรานะคะ ก็คือคุณภาพสูงแต่ราคาไม่แรงราคาถูกมาก ทุกคนสามารถเอื้อมถึงนะคะในราคานี้ พวกพวกรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็สามารถหาดูได้เลย มีไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้จะมีไฟเบอร์เอ่อที่อุดมไปด้วยเอ่อตัวไฟเบอร์ใสนะคะ ที่อร่อยมากๆสำหรับตัว Pearl Peach นะคะ แล้วก็มีสารสกัดต่างๆ ที่ทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าการล้างลำไส้ของเราเป็นเรื่องง่ายๆค่ะ มีเบต้ากลูแคนจากข้าวโอ๊ตนะคะ มีสารสกัดจากผลผลส้มแขก อัลฟาฟานะคะบรอกโคลีสาหร่ายเคล แล้วก็กรดแอลคอนิกนะคะอ่านี่ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ซึ่งพวกนี้นะคะ มันจะไปบล็อกไป burn ทำให้เอวของเราข้างๆของเราอะค่ะ เริ่มเล็กลง เล็กลง เล็กลง เพราะพวกนี้แหละค่ะอ่า สำหรับเอสชัวค่ะที่มันมาคู่กันเป็นพระเอกนางเอกมาด้วยกันกับเพอร์พีชเลยนะคะตัวนี้จะเป็นแคปซูลค่ะจะช่วย block burn boost balance แล้วก็ bright ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเพราะมี L-Carnitine fumarate ค่ะที่สำคัญคือได้รับรางวัล เอส ไอ ไอ เอฟ นะคะจากประเทศเกาหลีนะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครได้ใช้ตรงนี้เลยค่ะอ่ะตัว L-Carnitine fumarate นะคะจะไปช่วยปรับให้ระบบเผาผลาญของคุณกลับมาเป็นสาวๆอีกครั้งและยังมีสารสกัดต่างๆที่เป็นผงพริกไทยดำสารสกัดดอกคำฝอยนะคะสารสกัดจากเมล็ดกาแฟสารสกัดจากพริกนะคะเลมอนบาล์มนะคะและอีกหลายๆตัวที่ทำให้ร่างกายของเราค่อยๆเล็กลงเล็กลงจะบอกว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยค่ะเป็นตัวที่ขายดีมากๆถ้าใครสนใจนะคะทักหาตัวแทนได้ทั่วประเทศค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะสแรนด้าชาไทยต้องบอกว่าคนไทยอยู่คู่กับชาไทยมาอย่างยาวนานแล้วสิ่งสำคัญที่เป็นจุดขายของสแรนด้าชาไทยคือรสชาติค่ะรสชาติคืออร่อยมากเหมือนกินชาชักภาคใต้เลยค่ะเหมือนกินชาที่อ้วนๆแต่จริงๆแล้วไม่อ้วนตัวนี้นะคะมี L-Carnitine fumarate เช่นเดียวกันที่ทำให้ร่างกายของคุณกระชับสัดส่วนและค่อยๆผอมลงค่ะอ่าตัว Product Benefit นะคะก็คือช่วยลดความอยากของอาหารและช่วยควบคุมอินซูลินและน้ำหนักน้ำตาลของผู้ป่วยด้วยค่ะอ่านี่นะคะก็จะมีสารสกัดต่างๆที่อยู่ในในในผลิตภัณฑ์เนี่ยเยอะมากๆหลายๆตัวนะคะก็ถ้าใครอยากรู้ว่ามีแบบไหนบ้างทักมาถามมนได้โดยตรงเลยค่ะเพราะว่าสารสกัดเยอะมากจริงๆจะให้พูดตอนนี้ก็คือไม่สามารถจะพูดได้ครบจริงๆค่ะเยอะจริงๆค่ะมาส่วนมาถึงแผนการตลาดของเรานะคะก็คือใช้พรีเซนเตอร์เป็นนางแบบแถวหน้าของประเทศไทยเลยค่ะอ่านี่ก็คือก็บอกได้แล้วเนาะตอนนี้บอกได้แล้วบอกได้แล้วบอกได้แล้วอ่ะเงาปริศนาบนกล่องเพอร์พีชนะคะที่กำลังจะ launch สู่สายตาทั่วประเทศในเดือนหน้าเมษายนค่ะก็คือคุณอั้มพัชราภานะคะกับพี่เอสุภชัยมาร่วมทัพจับมือกับแบรนด์ pananchita ค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราจะต้องบอกว่าพี่อั้มพัชราภาไม่ใช่เอ่อเขาเรียกว่าไม่ไม่รับเป็นพรีเซนเตอร์ที่ไหนง่ายๆนะคะแต่เกิดจากการ test ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เพอร์พีชมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วทำให้มั่นใจนะคะในผลลัพธ์ที่ได้พี่เอก็คือลดไปสิบห้ากิโลแล้วก็มาทานเพอร์พีชเพื่อให้หุ่นเป๊ะมากยิ่งขึ้นหน้าท้องแบนราบซึ่งพี่เอคือพอใจมากๆพอลดไปเยอะอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยสินค้าตัวนี้ได้ผลดีตั้งแต่ซองแรก พี่เอ พี่อ้ำก็เลยรับเป็นพรีเซนเตอร์ ต้องบอก ต้อง ต้อง ต้องขอบคุณผลลัพธ์ของ เพอร์พีซ นะคะ ที่ทำให้พี่เอกับพี่อ้ำเนี่ยรับเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แผนการตลาดคือพี่เอกับพี่อ้ำเล่นใหญ่มาก ออกสื่อโซเชียลมีเดีย ที่เขามีทุกช่องทางเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ที่จะเป็นพี่เอพี่อ้ำก็จะมีดารานางแบบแถวหน้าก็คือคุณลีเดียนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นอกจากตัวนี้ก็จะมีสแรนด้าดิงนะคะ ที่พี่มดดำด้วย พี่เอก พี่อ้นด้วยนะคะ น้องนิวเคลียร์ อ่ะ พี่แหม่มวิชุดานะคะ พี่ธัญญานะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ดาราจริงๆ ดูสิคะ พรึบเลย ดารามาเพียบเลย นี่ไง นี่ไง อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์ pananchita บอกเลยว่าโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่านอกจากสินค้าที่ดีเยี่ยมแล้ว ยังมีการตลาดที่จัดเต็มนะคะ ต้องบอกว่า <laughs> นี่นี่นี่แบรนด์ดาราที่แท้ทรูค่ะ แผนการตลาดนอกจากนี้ก็ยังมีขึ้นรถปอนะคะ รถไฟฟ้าขึ้นบิลบอร์ดนะคะ และก็ยังมีช่องทางที่ไปทางวัตสัน ตัวโฟมนี้ก็เคยเข้าวัตสันมาแล้วนะคะ และก็มีออกทรูปออกบูธนะคะ ที่ไปเป็นงานออฟไลน์ในที่ต่างๆค่ะ นี่เลย แผนการตลาดก็คือมีดารารีวิว โอ้โห ดารารีวิวให้กับแบรนด์ pananchita นี่คือเยอะจริงๆค่ะ รูปแรกก็น้องมารีเบอร์เนอร์นะคะ คุณกันนะคะ พี่ซอนลามคือแฟนเก่าดิฉันเองอะแล้วก็คุณ พี่เมย์เฟื่องอารมณ์นะคะ น้องมารี พี่มดดำ พี่ธัญญานะคะ ก็นี่ปุ้มปุ้ย อ่า ทิศไพวันก็มาค่ะ เจนามก็มา เจออฟฟี่ก็มาค่ะ อ่ะ และก็ยังมี company แคมเปญต่างๆนะคะ อย่างล่าสุดก็จะมีแคมเปญช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ บอกเลยว่าถล่มทลายนะคะ เกือบหมื่นเซต คือแบบ ขายดีหนักมากอ่ะ แคมเปญของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงตรุษจีนก็ขายดีหนักเหมือนกันค่ะ อ่ะ มีออกรายการทีวีนะคะ ผู้หญิงทำมาหากินนะคะ แชร์ข่าวสาวสตรอง มีอายุน้อยร้อยล้าน มีรายการแฉ คือยึดพื้นที่สื่อเลยค่ะ แบรนด์ pananchita ก็คือจะไปออกทุกสื่อที่สามารถจะไปได้ ไปไม่ได้แค่บนฟ้ากับใต้ดินเท่านั้น ถ้าที่ตรงไหนเรามีไปได้เราจะไปทั้งหมดค่ะ เพื่อตัวแทนจะได้ขายง่ายๆ ขายคล่องนะคะ นี่ก็จะมีรายการอีกหลายรายการเลยค่ะ ไปออกรายการบ่อยมากๆค่ะ มีออกรายการช่องสามด้วย ช่องวันด้วย แล้วก็มีทางทีวีย้อนหลังนะคะ อ่า มีไลน์ทีวี ช่องวันค่ะ มีออก Facebook Ad นะคะ ทาง YouTube แล้วก็ Instagram ค่ะ และที่สำคัญก็จะมีช่องทางวัตสันอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะ ผ่านผู้แทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่ายค่ะ เพราะบริษัทไม่ได้ขายเอง ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกับสไลด์ของโค้ชมนค่ะ มนเชื่อว่าวันนี้เราได้ทำความรู้จักกับบริษัทปนันชิตา และก็บริษัทปนันชิตาหนึ่งหกแปดกันมากขึ้นแล้วนะคะ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะคะ ใครดูใครดูคลิปนี้ ใครดูสไลด์นี้จบเรียบร้อยแล้ว มนเชื่อว่าคุณจะมั่นใจในตัวโค้ชมน มั่นใจในตัวบริษัทปนันชิตาหนึ่งหกแปด แล้วก็มั่นใจในบริษัทแม่ของเราปนันชิตาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์อั้มพัชราภาปนันชิตาด้วยกันค่ะ ไปแล้วนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดี